เอโย what's up สวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะฮะเป็นเจ้าคันนี้เลย MALAGUTI MADISON หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม เลยนะครับลูกค้านะ คันนี้รถบ้านเดิมๆนะครับผมพร้อมขับขี่ใช้งานเลย ชุดสีสวยๆนะฮะเป็นสีแดงตัดดำนะครับผมนะ ท่อได้มาเป็นท่อเดิมนะครับผมรถเดิมๆเลยนะ พร้อมขับขี่ใช้งานนะครับผม อ่าไฟหน้า แอล อี ดี นะครับ ดอกยางหน้าหลังมีมาให้เต็มๆครับลูกค้าใช้งานได้ยาวๆเลย รถสวยสภาพดีมากๆเลยนะฮะเจ้าคันนี้นะ รถอาจจะมีร่องรอยตามการใช้งานมาบ้างนะฮะเป็นเรื่องปกติของรถมือสองเลยนะ แต่สภาพโดยรวมคือยังสวยๆอยู่เลยนะครับผมร้านเราตรวจเช็ค service ให้หมดแล้วนะ เครื่องข้างเดิมนะครับผมข้างไม่ดังควันไม่ไหลแน่นอนนะฮะเจ้าคันนี้ระบบไฟติดครบนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์เจ้าคันนี้กันหน่อยดีกว่านะครับ เจ้าคันนี้นะฮะเลขไมล์นะอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย โลเท่านั้นครับลูกค้านะ ไมล์น้อยมากๆเลยนะครับผมมาฟังเสียงท่อเดิมกันหน่อยดีกว่านะครับ โอ้โหบิดติดมือสุดๆเลยนะรถพร้อมขับขี่ใช้งานเลยเจ้าคันนี้ เจ้าคันนี้นะครับผมผมเปิดเสนอราคาขายไม่แพงเลยนะฮะขายอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับผมนะคันนี้นะครับมีเล่มพร้อมเอกสารครบแล้วนะฮะใครสนใจนะครับช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลย